สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าอาแจกแอตเลติโกมาดริดดอร์ทมุนด์และนาโปลีนะครับต่างก็ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวอีซักฮันเซนอาเลนกองกลางดาวรุ่งของแมนยูวัย 19 ปี ซึ่งว่ากันว่านักเตะรายนี้เนี่ยเป็น new bruno เฟอร์นันเดสในอนาคตนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ได้ระบุเพิ่มเติมว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่นักเตะรายนี้จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูมีเหตุผลหลักๆนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้เนื่องจากว่า eriktenhak เนี่ยยังไม่ได้เรียกเขาติดทีมชุดใหญ่หรือแม้ว่าถ้าเกิดว่าเทนฮากเรียกเนี่ยก็ไม่รู้ว่านักเตะรายนี้จะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับเพราะในปัจจุบันนี้นะครับทางด้าน eriktenhak ก็มีตัวเลือกในใจที่จะใช้งานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น bruno เฟรนเดส คอบบี้เมโน สกอตแม็กโทมิเน่ eriksen แล้วก็ casemiro นะครับที่ว่ากันว่ากำลังจะกลับมานะ casemiro นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้ก็ยังไม่รู้อนาคตของนักเตะรายนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับหาก eriktenhak ยังไม่สามารถการันตีการลงเล่นของนักเตะรายนี้ได้โอกาสที่นักเตะรายนี้จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดจะเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอารอนวานบิซาก้าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่จะถึงนี้แต่ก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอนาคตระยะยาวของนักเตะรายนี้กับสโมสรแมนยูอยู่นะครับและว่ากันว่านะครับวานบิซาก้ามีโอกาสถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วยโดยสาเหตุที่แมนยูจะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะรายนี้เนี่ยก็เพราะว่าแมนยูนะครับอยากจะโกงราคาเพื่อที่จะเอาไว้ขายในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ว่าง่ายๆนะครับคือต่อสัญญาไปแล้วอีก1ปีเนี่ยสโมสรไหนที่สนใจวานบิซาก้าสโมสรนั้นก็ต้องเสียค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องการจะเซ็นสัญญากับคอบบี้เมนูมาร่วมทีมให้ได้และว่ากันว่าทั้งสองสโมสรนี้พร้อมที่จะทุ่มเงินมหาศาลในการเซ็นสัญญากับคอบบี้เมนูนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นได้ระบุเพิ่มเติมว่าหากแมนยูจะขายคอบบี้เมนูนะครับแมนยูอาจจะตั้งราคาคอบบี้เมนูไว้อยู่ที่ประมาณ150 ล้านปอนด์นะครับในการฉีกสัญญานะฮะอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยเจ้าหนูคอบบี้เมนูก็เป็นตัวหลักของทีมไปแล้วในตอนนี้นะครับพอในเกมล่าสุดเนี่ยในนัดที่เจอกับวีแกนนะครับนักเตะรายนี้ก็แบกกองกลางของแมนยูตลอด 90 นาทีที่ผ่านมานะครับขนาดคริสเตียน eriksen เนี่ยยังออกมาชื่นชมเลยนะครับว่านักเตะรายนี้เนี่ยมันเก่งเกินวัยจริงๆเว้ย ต่อมานะครับก็ตามรายงานของบิลสื่อเยอรมันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูต้องการดึงโจชัวคิมมิดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้เพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนของ casemiro นะครับโดยว่ากันว่าหากจิมแรดคลีฟเข้ามาบริหารงานที่สโมสรแมนยูเนี่ยโอกาสที่ casemiro จะได้ย้ายออกจากแมนยูนั้นก็ค่อนข้างจะมีสูงและในตอนนี้ก็มีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียนะครับที่มาให้ความสนใจทางพี่ casemiro ของเรานะฮะและสโมสรจากซาอุดิอาระเบียก็พร้อมที่จะยื่นเม็ดเงินมหาศาลและก็ค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อที่จะดึงตัว casemiro ไปร่วมทีมอีกด้วยนะครับยังไม่พอนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังมีการคาดการค่าตัวของ casemiro ไว้อีกด้วยนะครับซึ่งมีการคาดการณ์กันไว้อยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านปอนด์สำหรับการขาย casemiro ในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของคริสวีเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าลิซาโด martinez ตั้งเป้าหมายว่าจะกลับมาลงเล่นให้กับแมนยูในนัดที่แมนยูจะพบกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ iPeople Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าอังเดโอนาน่าจะไม่ลงเล่นในนัดเปิดสนามในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นของทีมชาติแคเมรูนซึ่งว่ากันว่าทางอังเดโอนาน่านะครับจะรอให้แมนยูเตะกับสเปอร์เสร็จเสียก่อนถึงจะบินกลับไปร่วมแคมป์ทีมชาติแคเมรูนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าวิกเตอร์เกียเคเลสกองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอนเป้าหมายของแมนยูปฏิเสธการย้ายออกจากสโมสรในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยทำให้แมนยูนั้นเหลือ 4 เป้าหมายในการเสริมแนวรุกซึ่งได้แก่ 1. ซูโบโมติง 2. โทมัสมูเลอร์ 3. กุยลาซี่ 4. โดเนียลมาเลนนะครับซึ่งก็มีแค่ 4 เป้าหมายนี้นะที่แมนยูจะต้องได้นะครับจะต้องได้เลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ก็รอดูนะครับว่าแมนยูจะสามารถคว้ากองหน้ามาเสริมความคมได้หรือไม่ในช่วงมกราคมนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูอาจจะใช้เงินจำนวนหนึ่งบวกกับสกอตแม็กโทมิเน่เป็นส่วนเสริมในการเซ็นสัญญากับอามาดูโอนาน่าจากเอเวอร์ตันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของแมทฮิวนะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมและคีฟจะเข้าร่วมชมการแข่งขันระหว่างแมนยูกับสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทอล์กสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าอองโตนี่มาซิยาวอาจจะอยู่กับสโมสรแมนยูไปจนถึงช่วงซัมเมอร์โดยสาเหตุที่นักเตะรายนี้จะอยู่กับสโมสรแมนยูจนถึงซัมเมอร์นั้นก็เพราะว่า อองโตนี่มาซิยาวจะเป็นแผนสำรองหากราสมุสฮอยลุนมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าสัญญาการยืมตัวของ sancho กับดอร์ทมุนด์นะครับมีมูลค่าประมาณ 3.5 ล้านปอนด์ซึ่งดอร์ทมุนด์นะครับจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งของ sancho ให้และแมนยูนะครับก็อาจจะได้รับโบนัสหาก sancho สามารถทำผลงานได้ดีกับดอร์ทมุนด์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของอีลิสเบลอาเล็กนะครับผู้สื่อข่าวจากตุรกีนะครับที่ออกมารายงานว่าอองโตนี่มาซิยาวต้องการติดทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อไปลุยในศึกยูโร 2024 โดยในตอนนี้นะครับทางมาซิยาวเนี่ยก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียไปแล้วซึ่งตอนนี้มีโอกาสมากๆที่มาร์ซิยาวนั้นจะเลือกย้ายไปซบกับสโมสรเฟเนบาเช่เพราะว่าในตอนนี้นะครับทางมาร์ซิยาวกับสโมสรเฟเนบาเช่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกันมาเรื่อยๆและว่ากันว่าสโมสรเฟเนบาเช่นะครับก็ได้ลองยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวมาร์ซิยาวกับแมนยูแล้วด้วยราคาประมาณ7ล้านปอนด์นะครับซึ่งว่ากันว่าถ้าหากข้อเสนอนี้ผ่านนะครับมาร์ซิยาวก็อาจจะได้ย้ายออกจากแมนยูในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ